อากาศดีครับ มันก็มีแดดด้วยมีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ วิวสวย นี่ครับใหญ่มากครับผม เพราะว่าหายเหนื่อยเลยแต่ก็เหนื่อยอยู่ แต่เรา ลงไปกินข้าวข้างล่างครับ โอ้ อากาศดีครับ มันก็มีแดดด้วยมีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ <laughs> นี่จุด
ไฮไลท์
แวะนะครับไฮไลท์ตรงนี้จะมีไทรถัก
ไทรผัก
ตรงนี้ถักครับถัก
ไทรถักเขาเรียกไทรถัก
ใส่ผักที่ผ่านมานี่จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเยอะนะแต่ว่า ไปถ่ายรูปกันแต่ว่าลืมถ่ายวิดีโอให้ดู
ค่อยๆไปนะครับ ไปเรื่อยๆ
ที่คิดว่าน่าจะลื่นนะครับ ต้องจับตา มองไว้ก่อนว่า ทีมงานจะลื่นหรือเปล่า โอ้โห โอ้ยมันโบลิ่งไงไอ้นี่ เฮ้ยน้ำตกน้อย เตรียมจับภาพอ่ะ
โจตรงนี้ไหม
พี่โจลงไปเลยพี่โจ
โจ
อารมณ์ก็เดิน ริมน้ำตกไปนะครับ น้ำตกเล็กน้ำตกน้อย เออสวยดี
มันจะถ่ายให้เลยใช่ไหมครับ
หน่อไม้ ทำไมอยาก นี่ก็หน่อไม้อยาก
ไม้เหนียวเลยครับ
หน่อไม้
เรื่องไหม
ไป ที่น้ำตกที่เซนะครับ นี่เส้นทางจะ น้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับไป เราก็จะเดิน เลียบ น้ำตกไปอีกเหมือนเดิม ขึ้นไปนู้นข้างหน้าเลย นี่ เป็นที่ขึ้น ชั้นสองครับนี่ชั้นสองอยู่ตรงนี้ ครับ นี่มันจะสวยดีนะครับ ชั้นสองอึ๊บ ว้าว เฮ้ยโอ้โหแอครอ
รูปสวยครับตรงนี้
แต่น้ำตกชั้นสองแล้วขึ้นไปข้างบนนะครับ เนี่ยต้องปีนป่ายนิดหน่อย โหตรงนี้ลื่นเว้ย น้ำเยอะครับตรงนี้น่าจะเย็นดีนะ ชุบ นี่เป็นลำธารที่5นะครับลำธารที่5แล้ว ชุบ โอ้โห เนี่ย ดีดตาวะ ชั้น3 7ชั้น สวรรค์ชั้น7 3แล้ว ตรงนี้ชั้น ไหนไม่รู้
สว่างแล้ว
ว่า เส้นทางนี้ เส้นทางน้ำตกจริงๆ เราเดินขึ้น
จริง
โอ้โหไอ้บอสมึงคิดดังแท้
โอ้ยบอสที่แผนสูงใช่บอส
ทุกอย่างอยู่ในวิดีโอนี้เลยนะครับวางแผนมาไงบอสไอ้บอสบอก
มีหลักฐานเรียกค่าไถ่ด้วย
หมด
ไรเดอร์ปะล่ะ ไรเดอร์ เนี่ย ไรเดอร์เลยไว้
มาวะ นี่อย่ายกเลย โอ้ ทางมันมาก น้ำเยอะน้ำเยอะ เนี่ย มีทางขึ้นโอ้โหธรรมชาติ ที่แท้ทรูครับ เนี่ยบอกอะไรครับ
มาดูทางขึ้น
เจนเอาแขวเกาะขึ้นเลย
เดี๋ยวเรา
กักกักกักกันเลย
ถ่ายเจนขึ้นไปก่อนนะครับ
หุบ
เลื่อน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 
หุบข้อเท้าเพื่อนเลยครับ
นี่เชื่อได้
เจนบอกถ้าอยู่บริษัท
จากมาคนแรงอยู่แล้ว ไปดันมัน
แรงว่าเดินขึ้นเองดีกว่า
ไปมันเองเถอะ โอ้โหจะเหยียบมือกูแล้วเมื่อกี้ น้ำเต็มเข้าปากเลยบอส
โอ้โห น้ำปาก นี่คุณดูบุหรี่เนี่ย
ฮะ
คุณดูบุหรี่
อยู่เป็นน้ำตกอีกชั้นนะครับสวยงามเหมือนกัน สภาพเขาสภาพ
กายภาพ บำบัด
เนี่ยโอ้โห ชันจัด แกหล่นโชว์หน่อยแล้ว ตรงนี้สวยหล่นโชว์หน่อย สุดยอด รักเครื่องนี้ครับผม เราเลงก่อน โอ้
หมดเลย
นั่นแหละ โอ้โห นี่ทางขึ้น เห็นมียอดบนเขาด้วย นี่ ไม่รู้เป็นยอด น้ำตกที่ไปถ่ายรูปหรือเปล่า ตอนนี้น้ำเหลือ1 ขวดครับผม
เราต้องเก็บ รีวิวตัวเองแบบว่า
โอ้นู่นกิ่งไม้ข้างหน้านู่น
มีคนเริ่มลงมาแล้วนะครับ
เริ่มลงสวนมัน ผัดไทยอะไรครับ
แล้วเดินมาหล่อๆครับเดินมาหล่อๆ เดินมาหล่อๆ ว้าบขึ้นไปนู่น
200 เมตร200 เมตร
เลื่อนเท่าไหร่กูเลื่อนพอกูไม่เลื่อนพอ เฮ้ยโอ้
โอ้โห
ตอนนี้ถึง เอาครับผม <laughs> ตอนนี้ พี่ไกลเขาบอกว่าให้ พักกินอะไรก่อน แล้วเริ่มตรงนี้เราก็จะเห็นยอดผาแล้วเราจะขึ้นไปอีก ปลายยอดผาแล้วก็จะไปถึงยอดผาอีกที
ขึ้นไป
<laughs> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
กินเกลลี่ด้วยป่ะ
ตอนนี้ เดินมาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อเติมพลังด้วยกล้วยไปแล้ว
เอาเวลาไหนไปซื้อล่ะ
ฮะ โอ้โหสวยจริงครับ สูงเลยอ่ะ ชันมาก น้ำตกนี้ชันจริงเลยครับ
มันเป็นน้ำล้นจากเขื่อนขุนด่าน ข้างบนเป็นปากเขื่อนขุนด่าน
สวย วิวสวย พอถ่ายรูปข้างบนครับ นี่เป็น
ใช่ผมนี่สวยที่สุดแล้วเนี่ย
ครับผม ตอนนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับให้มีพี่ เจ้าหน้าที่ช่วยถ่ายด้วย น้ำตกใหญ่มากครับผม ถือว่าหายเหนื่อยเลยแต่ก็เหนื่อยอยู่ แต่เรา ลงไปกินข้าวข้างล่างครับ พักครับผมพักก่อนขาลง ร้อนนี่หลี น้ำเย็นมาก โฉมหน้าผู้พิชิต น้ำตกโกกอีดอก